นิสัยสร้างความสุข หนึ่ง ไม่คิดมาก ใจคนเราก็เหมือนกับผิวน้ำ เมื่อมีวัตถุตกใส่ ผิวน้ำก็ย่อมกระเพื่อมไหวเป็นธรรมดา อารมณ์และใจของคนเราก็ย่อมจะสั่นไหวไปตามเหตุปัจจัยภายนอกที่มันเข้ามา เราห้ามไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราห้ามใจไม่ให้หวั่นไหวตามพอห้ามได้ด้วยการเรียนรู้ที่จะปิดตาปิดหูปิดการรับรู้ ไม่ต้องไปใส่ใจใส่อารมณ์กับทุกเรื่องที่เข้ามา ไฟมันร้อนใครก็รู้ แต่ถ้าแค่ดูด้วยตาไม่เอามือไปจับต้อง มันก็ร้อนพองขึ้นมาไม่ได้ หนึ่งในศิลปะของความสุขก็คือ การรู้จักมองข้ามบางเรื่องของชีวิตไปให้ได้ เหมือนกับการเดินข้ามให้พ้นก้อนหินบางก้อนไปเพื่อไม่ให้ต้องสะดุดก้าวและเจ็บเท้าตามมา สอง อยู่ท่ามกลางคนมีความสุข ทำไมเวลาที่เราไปงานรื่นเริง มีร้องเล่นเต้นระบำกันสนุกสนาน เราถึงมีความสุขขึ้นมาได้ ตรงกันข้าม ถ้าหากเราไปงานที่เขาสูญเสียคนที่เขารัก มองไปทางไหนก็มีแต่คนร้องไห้คร่ำครวญอาลัย ใจของเราก็พลอยหดหู่ไปด้วยอยู่กับคนที่เขามีความสุขก็เหมือนกับยืนอยู่กลางสวนดอกไม้บานหลากหลายสี กลิ่นหอมหวนตลบอบอวนชวนให้รื่นเริงใจ อยู่ใกล้คนที่เขามีความทุกข์มีปัญหาหรือคนที่ชอบดราม่า ก็เหมือนอยู่บนกองขยะปฏิกูลเน่าเหม็นจะเป็นสุขได้อย่างไร ถ้าเลือกได้เลือกอยู่ใกล้คนที่เขามีความสุขครับ แต่ชีวิตใช่ว่าจะเลือกได้ตลอดไปถ้าต้องอยู่ใกล้ใครที่ใจมีความทุกข์ อย่ายอมให้เขามาทำให้เราไม่สุขใจ ความทุกข์เป็นของนอกกาย แต่ใจข้างในเป็นของเรา สาม ดูแลสุขภาพ ความสุขที่แท้จริงมาจากข้างในสู่ข้างนอก ถ้าใจเป็นสารตั้งต้นของความสุขได้เมื่อไหร่ สิ่งที่อยู่ภายนอกก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไปเห็นได้ว่าคนที่เขากำลังมีความรักจะอารมณ์ดี โลกก็จะเป็นสีชมพูไปหมด ดังนั้นรักษาความสุขทางใจให้ดี คิดแต่เรื่องดีๆ คิดถึงความเป็นไปได้ มี growth mindset รู้สึกสำนึกขอบคุณถึงความโชคดีทั้งหลายของชีวิต และพอใจในสิ่งที่เรามี และนอกจากนี้คนที่มีความสุขยังใส่ใจสุขภาพร่างกายของตนเองทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะจะสุขใจไม่ได้ถ้ากายไม่เป็นสุข และร่างกายย่อมจะสุขไม่ไหว ตราบใดที่ใจยังมีแต่ความทุกข์ สี่ มีเป้าหมาย คนที่เขามีความสุขเขาจะรู้ว่าชีวิตนี้เขาต้องการอะไร หรือรู้ว่าเขาเหมาะกับสิ่งไหน เหมือนกับหาคำตอบได้ และก็มุ่งหน้าไปสู่ทางนั้น หรือทำสุดใจเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ทำได้เช่นนี้ก็จะมีความสุขทุกทีที่ได้ทำ เพราะรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แม้มันจะลำบากยากเข็ญแค่ไหนเขาก็ทนได้ เพราะเขารู้ว่าเขากำลังอยู่บนเส้นทางแห่งความฝัน ส่วนคนที่ไม่มีความสุขคือไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม งานหรือสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อใคร อยู่แบบหายใจไปวันๆ คนที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ความหมาย ย่อมหาความสุขไม่ได้ในการใช้ชีวิต